เสียงดังว่าสั่นอยากไล่
โอ้ยเป็นตะม่วนคือหยังนี่เสียงหมอลำเหมือนฟังมึงดูหั่นน่ะ
เฮ้ยไปหน้าห้านน่ะใจเต้นตุ้มๆอยู่ไปบ่ได้ดอก
บ่ไปแม่นบ่นี่
เฮ้อ
สิอยู่เรือนบ่
แม่น สิเก็บกากเขาอยู่เฮือนท่า
เออเอาแล้วแต่สัตว์
ให้ถามแหน่จักคราว
ถามอีหยังล่ะเดี๋ยวนี้
ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเจ้าจับได้ว่าอีพ่อมีกิ๊กมีกักนี่ เจ้าสิปาเลาอยู่บ่
โอ้ยก็จักสิปากันเฮ็ดหยังล่ะเฒ่าซ่ากันแล้วลูกก็ใหญ่เบิดแล้ว
คันแม่คิดได้จั่งซั้นก็ดีแล้ว
ตายแต่มื้อแรกที่กูฮู้พุ่น
หา ตายแต่มื้อแรกที่แม่รู้
เออ
เฮ้ย บอกมาเป็นดิบเป็นดี ตายแต่มื้อแรก
อืม
โอ้
เดี๋ยวมันไว้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวนี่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 อันนั้นดอกไม้น่ะก็เอาไว้แล้วนะ
ว้าย บอกหันบอกนี่แต่เอาจงนี่เสียเอา
เอาก็ใส่ผัวเลยเนาะ
บอกเสียบอกงันเสียบอกงันเสียบอกนี่ซี่นะที่หลังของไหนก็บ่คักเนาะ
เสียออกเสียออกมันแปลน เจ้าละเก่งแท้เอาเสียออกเจ้าโอ้คนมาสะอาดเนาะตัวเนาะโอ้
ฮะ
เฮ็ดโลดบ่ย่านได้ลื่นดอกผัวเฮ็ด
เสีย
บ่บ่บ่ เจ้าจังเสียแปลน เออเก่งเก่งเก่งมาแต่บุญผัวก็เฮ็ดเวียกเงินดีขนาดเว้ย <laughs>
ไปเอาบุญกูมิดหูดีขนาดแล้วมาบัดนี้ใส่แล้วกูบัดแวะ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 อยู่บัดนี้ หืม ไปเอาบุญมิดหูมาละใส่หันใส่นี้ หืม
เจ้าเขามาเมืองใกล้ๆนี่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 ผัวเมียคู่นี่เขาเจ้าดูแลกันดีดีแหม อันมีหยังก็ซื้อให้กันแหมมึงดู
โอ้คุณน่ะ
วันสำคัญเขาเจ้าก็บ่ลืมกันเจ้าก็เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างแหน่
เออจะคือจังสั้นมันก็ดีละเจ้าเว้าจบแล้วบ่บัดนี้ข่อยสิเว้า เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดคือเขาแม่นบ่
เออเบิ่งไว้แหน่
ยายข้องเอ้ย เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วลูกก็จนใหญ่เบิดแล้ว สิให้ข่อยเฮ็ดคือเขาข่อยเฮ็ดบ่ได้
เอามันเป็นหยัง
เอา เงินที่ข่อยหามาได้ทุกบาททุกสตางค์ก็อยู่นำเจ้าเบิด
นั่นแหล้วเว้ย เงินอยู่น้ำข่อยเบิด
เออ
อืม
จะตายบอกคือแอลคือเด็กน้อยแท้ ให้กูเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อให้ สิออกไปกรีดยางก็จะขอเงินน้ำเมียเติมน้ำมันรถซื้อกับข้าวก็ขอเงินน้ำเมีย จะเติมโทรศัพท์กับเมียเติมให้ ใส่กูมาแต่ใส่ซื้อของขวัญให้มึงหั่น
ก็เงินที่เจ้าเสี่ยงไว้นั่นเด้
เสียงไว้ใส่มึงก็หาเห็นเบิด เอาไว้ใส่ไว้ใส่ถงใดกอกใดซอยใดมันก็หาเห็นเบิดเก่งคัก